ประจำวันครับ ตำบลนาปูอำเภอทุ่งสง QTH รับท่านระดับ 4 ครับ S มิเตอร์ 2 QRU ครับ 73
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Whiskey Zulu India จากทุ่งสงนครศรีธรรมราช QTH รับท่านได้ QK 5S5 นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทดสอบสัญญาณค่ะ เชิญสถานีต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Romeo Alpha Quebec ทุ่งสง
ค่ะจากทุ่งสงเชิญค่ะ
ครับผม Hotel Sierra Romeo Alpha Quebec ขอร่วม ทดสอบสัญญาณครับผม รับเป็นได้ QRK 4S 5 เมตรครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช GTS ภารกิจรับเรื่องครับผม Q73
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Romeo Alpha Quebec จากทุ่งสงนครศรีธรรมราช ถึงท่าชนะสุราษฎร์ธานี รับท่านได้ QK 5S5 นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน QU 73 เชิญสถานีต่อไปค่ะ
เมื่อไม่มี Facebook Twitter Line YouTube Instagram โลกโซเชียลของหนุ่มสาวเมื่อ 20 ปีก่อนเขาเป็นยังไงกัน การสื่อสารติดต่อของคนสมัยก่อนเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ซึ่งฮอตฮิตมาก เปรียบได้ดัง Facebook Twitter Line YouTube Instagram ในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ การสื่อสารที่ว่านั่นก็คือวิทยุสื่อสาร วิทยุสมัครเล่น หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Amateur Radio หรือ Ham Radio คืองานอดิเรกอย่างหนึ่งของผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารด้วยการส่งคลื่นวิทยุ มีกิจกรรมประกอบด้วยการศึกษาเชิงเทคนิคเกี่ยวกับวิทยุและการติดต่อสื่อสาร และการตั้งสถานีวิทยุคมนาคมเพื่อการศึกษา การทดลอง การให้ความช่วยเหลือระหว่างกัน การพักผ่อน หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างนักวิทยุสมัครเล่นด้วยกัน นักวิทยุสมัครเล่นมักเรียกตัวเองว่าแฮม เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2507 มีการก่อตั้งสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Radio Amateur Society of Thailand หรือ RAS โดยที่สมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสมาคมของนักวิทยุสมัครเล่นที่ไม่ใช่เป็นการค้า แต่รวมกันเพื่อส่งเสริมความสนใจเกี่ยวกับการทดลองวิทยุ เพื่อความก้าวหน้าทางศิลปะการวิทยุ และผดุงไว้ซึ่งชื่อเสียงของนักวิทยุสมัครเล่น ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ และเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง กิจการวิทยุสมัครเล่นได้รับการรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างแท้จริง เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2530 จากการประกาศใช้ระเบียบคณะกรรมการประสานงานการจัดและบริหารความถี่วิทยุแห่งชาติ ว่าด้วยกิจการวิทยุสมัครเล่นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 นับได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้มีการติดต่อสื่อสารแบบนักวิทยุสมัครเล่นอย่างแท้จริงขึ้นในประเทศไทย ประเทศไทยเริ่มผลักดันให้มีกิจการวิทยุสมัครเล่นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2506 มีการก่อตั้งสมาคมสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีการก่อตั้งสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย โดยมีคนไทย 3 คน ฝรั่งอเมริกัน 3 คน ตั้งสมาคมได้แต่หน่วยงานด้านความมั่นคงยังไม่ยินยอม ยังกังวลในเรื่องความมั่นคงปลอดภัย เพราะสถานการณ์รอบๆประเทศไทยยังมีการสู้รบกันอยู่ แต่อย่างไรก็มีการลักลอบนำเข้าเครื่องรับส่งวิทยุเข้ามาใช้ในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต มีการขออนุญาตจัดการแข่งขันติดต่อทางไกลเป็นครั้งคราว จะมีการผลักดันอย่างไรก็ไม่เป็นผล จนมาถึงปี 2524 เมื่อพลตำรวจตรีสุชาติเผือกสกล ดำรงตำแหน่งอธิบดี ด้วยความเป็นวิศวกรและเป็นผู้บริหารสูงสุดของกรมไปรษณีย์โทรเลข เป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต จึงหาทางแก้ปัญหาโดยใช้อำนาจของเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต คิดที่จะทำโครงการนำร่อง ให้หน่วยงานมั่นคงได้เห็นประโยชน์ของกิจการวิทยุสมัครเล่น แต่จะเปิดเป็นกิจการวิทยุสมัครเล่นทันที คงมีแรงต้านจากหน่วยงานด้านความมั่นคงมาก และคงไม่สามารถทำได้ จึงได้ใช้วิธีการทำโครงการนำร่อง แต่พื้นฐานยึดหลักของนักวิทยุสมัครเล่น เช่น เปิดให้มีการนำเครื่องที่ลักลอบเข้ามาใช้ไม่ถูกต้อง ให้นำเครื่องวิทยุเหล่านั้นมาจดทะเบียน แล้วเปิดสอบให้ผู้สนใจมาสมัครสอบ เพื่อรับประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นเป็นรุ่นแรก โดยร่วมมือกับสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และจัดตั้งชมรมวิทยุอาสาสมัคร VR Voluntary Radio ขึ้นในกรมไปรษณีย์โทรเลข สมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยได้มาติดตั้ง tower 30 เมตร พร้อมสายอากาศชนิดรอบตัวและทิศทาง และเครื่องรับส่งวิทยุ ทำให้สายลมเป็นสถานีควบคุมข่ายได้อย่างสมบูรณ์ และขั้นตอนที่ควรได้บันทึกไว้ด้วยความภาคภูมิใจสูงสุด ท่านพลตำรวจตรีสุชาติ VR 001 ท่านได้นำความกราบบังคมทูล เพื่อขอพระราชวินิจฉัยจากพระองค์ท่านว่าจะเปิดชมรมวิทยุอาสาสมัคร VR เพื่อทำให้การใช้วิทยุสมัครเล่นได้ทำให้ถูกกฎหมาย พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสว่าเป็นการดีเขาจะได้ภูมิใจ พร้อมกันนั้นก็ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสัญญาณเรียกขานว่า VR 009 พระองค์ท่านทรงรับไว้และได้ทรงใช้สื่อสารเป็นปฐมฤกษ์ในคืนวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2524 ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งมีการทำพิธีถวายพระพรชัยมงคลทางความถี่วิทยุ เมื่อกล่าวถวายกันหมดทุกสถานีแล้ว เป็นนักวิทยุสมัครเล่น และควรภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเราได้ทำกันมาตั้งแต่ในอดีต วิทยุสมัครเล่นเป็นระบบสื่อสารที่ประชาชนสามารถเข้ามาเป็นนักวิทยุสมัครเล่นได้ ถ้ามีความตั้งใจ สนใจจริง แล้วก็ไม่ยาก แต่หลายคนก็สอบหลายครั้งก็สอบไม่ผ่าน
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวนักวิทยุสมัครเล่น วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2563 เป็นวันนักวิทยุสมัครเล่นโลก ครับผม นายพิทยาผิวสุวรรณ นามเรียกขาน Hotel Sierra One November Delta Alpha ขณะนี้ดำรงตำแหน่งประธานชุมชนอยู่เจริญ 19 และประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนอยู่เจริญ 19 ตำบลบางยะแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ การเป็นนักวิทยุสมัครเล่นของผมทำให้ผมและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และหลายท่าน มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคี ส่วนใหญ่ในการทำกิจกรรมเมื่อสมัยก่อนนี้ เราจะทำการทำสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมโดยเป็นหลัก ในเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับสังคมนี้ ผมและน้องซันนี่ ซึ่งได้รู้จักกันมานานมาก ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะครับ สมัยก่อนนี้น้องซันนี่ได้ทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ น้องซันนี่เป็นส่วนหนึ่งของการตั้งชมรมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการ โดยน้องซันนี่จะเป็นคนคอยประสานงานติดต่อกับหน่วยงานราชการ แล้วก็ติดต่อกับกลุ่มนักวิทยุสมัครเล่นทั้งหมดทำให้การตั้งชมรมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการนี้ผ่านไปด้วยดี เป็นชมรมแรกๆของการเป็นสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ หลังจากนั้นผ่านมาสักระยะหนึ่ง สมาชิกของชมรมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ ทางชมรม ได้ขออนุญาตก่อตั้งเป็นสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการ โดยใช้นามเรียกขาน Hotel Sierra One Alpha Mike ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พวกเรา มีความรักใคร่ กันฉันพี่ฉันน้อง พวกเรามาจากต่างถิ่นต่างบ้าน แต่เราก็คบกัน ด้วยการเป็นนักวิทยุสมัครเล่น เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้วอในการติดต่อในการเดินทางในระหว่างนั้น การประสานงานในเรื่องของ การจราจรก็ดี เรื่องของการประสานงานเรื่องอุบัติเหตุก็ดี เราจะใช้วอกันเป็นหลัก ในส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันนี้ได้มี มือถือเข้ามา ก็ทำให้การใช้วอ น้อยลงไปโดยลำดับ อีกเรื่องหนึ่ง การเป็นนักวิทยุสมัครเล่น ทำให้เรามีพี่มีน้องมีเพื่อน เรารักใคร่กลมเกลียวกัน การ ที่เรารักใคร่กัน ก็สืบเนื่องมาจาก เราได้มาพบกันพูดคุย ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะครับ ก็ อยากจะให้ทุกท่านใช้ประโยชน์ จากการเป็นนักวิทยุสมัครเล่นในทางที่ถูกต้อง และช่วยเหลือทางสังคมในโอกาสต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขอให้นักวิทยุสมัครเล่นทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และผ่านวิกฤตเรื่อง โรคไวรัส โคโรนาโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ ขอให้ทุกคน จงโชคดี และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ จากพวกเรา ชาว สมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการ สวัสดีครับ
เชิญสถานีต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Uniform Golf Uniform ทุ่งสงครับ
ค่ะทางไกลเชิญค่ะ Hotel Sierra 8 Sierra Mike Juliet ค่ะ
ครับผมสวัสดี CPR อาสากู้ภัยทุกท่าน
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Sierra Mike Juliet VR หลังเขาตำบลคลองโสดหมู่ 13 นะคะ มาถึงอาสาร่วมใจท่าชนะ full scale นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน
ค่ะสำหรับวิทยุสมัครเล่นนะคะ แนะนำตัวนิดนึง Hotel Sierra One November Whiskey Golf นะคะ การที่เข้ามาเล่นวิทยุสมัครเล่นเมื่อในอดีตถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ก็คือเล่นตามคนในครอบครัวนะคะ เนื่องจากว่า มันเป็นวงการสื่อสารที่ ยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นัก ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2531-32 ในช่วงนั้นก็มีการสอบ ซึ่งการสอบเนี่ยมันจะคนเป็นหมื่นๆคน แล้วในการสอบตรงนั้นเนี่ยถามว่าความประทับใจของตัวเองเนี่ยต้องบอกว่ารู้จักวงการวิทยุสมัครเล่นมาจากไหน ก็มาจากการชักชวนจากคนในครอบครัว คือ Hotel Sierra One Foxtrot Romeo Foxtrot แล้วการที่อีกคนหนึ่งมีนามเรียกขานแล้ว จะคุยกับใครก็ต้องเชิญชวนคนที่อยู่ข้างๆ เพื่อเราจะได้สนทนาด้วยกัน ทีนี้ถามว่าในการสนทนาหรือว่ากว่าเราจะได้ใบอนุญาต call sign นั้น เราต้องใช้เวลาหลายปีมากเลย นะคะ กว่าเราจะรอแบบรอแล้วรอเล่ารอแล้วรออีก รอจนรู้สึกว่าจะท้อ รอจนลืม แล้วสุดท้ายพอได้มานะคะ ความ เขาเรียกว่ามีคุณค่าทางด้านจิตใจเนี่ย จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะสำหรับวงการวิทยุสมัครเล่นถามว่าให้อะไรกับตัวเองได้บ้าง หนึ่งได้เพื่อนแน่นอน การที่ความถี่ที่มันส่งสัญญาณออกไปเนี่ยมันทำให้ ตราบสัญญาณไปถึงคุณคือเพื่อนนะคะ นี่คือสโลแกนของวงการวิทยุสมัครเล่นจาก100 วัตต์ เพราะฉะนั้น คำนิยามตรงนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงใดๆเลย นอกเหนือจากการช่วยเหลือสังคม ไม่ว่ายามภัยพิบัติ น้ำท่วม เกิดแผ่นดินไหว นักวิทยุสมัครเล่นจะไปถึงก่อน สำหรับตัวเองเมื่อในอดีตนั่นคือ Net Control นะคะ โดยการเช็คสัญญาณ report เข้ามา เป็นค่ำคืนที่เรามีความสุขมาก ทุกคนก็จะคอย test สัญญาณว่าบ้านเราระดับเสียงเป็นยังไง คืนนี้เป็นยังไง ฝนฟ้าเป็นยังไง และหลังจากนั้นเราก็จะมีการพูดคุยกัน เล่นๆแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ถามว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการสื่อสารเข้ามามากมาย แต่ในวงการของนักวิทยุสมัครเล่นจริงๆ หรือที่เราเรียกกันว่า VR นั้นเนี่ย สำหรับครอบครัวที่บ้านนะคะ ก็ยังเล่นวิทยุสมัครเล่นอยู่จนถึงทุกวันนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า วงการวิทยุสมัครเล่นเนี่ย เป็นการให้ความรู้ที่ดีเยี่ยมสำหรับการสื่อสาร เมื่อในอดีต แม้ว่าในปัจจุบันการติดต่อสื่อสารจะทำได้สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงเล่นวิทยุสื่อสารอยู่ อาจจะเพราะความสะดวกที่ใช้ได้แม้ในที่อับสัญญาณโทรศัพท์ หรืออาจจะแค่หลงเสน่ห์ความคลาสสิกของมันก็ได้ ทุกอย่างล้วนมีทั้งประโยชน์และข้อจำกัด แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้อะไร วันนี้ จะพา ท่านผู้ชมย้อนกลับไปในอดีตที่การสื่อสารยังไม่สะดวกเท่านี้ แต่ก็ยังอบอุ่น น่ารักไม่แพ้การส่งสติกเกอร์ไลน์ให้กันในปัจจุบัน